ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องประชาชนใน สาม กลุ่มนี้วันนี้มีการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้รับเงินก่อนสงกรานต์จริงๆค่ะ บางท่านรับสูงสุดต่อคนต่อราย หนึ่งพัน บาท บางท่านนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้เฮ รับการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างถึง สอง ชนิดข้าว และวันนี้ค่ะ พี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้รอคอยกันมานานมากเลยนะคะ ได้รับการยืนยันว่า สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบสาม นาฬิกาเป็นต้นไปจะมีการทยอยจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้โอนตรงเข้าบัญชีให้ สอง เดือนรวดเลยนะคะ ติดตามข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวที่ได้รับการโอนเงินในส่วนของงวดที่ ยี่สิบหก ได้รับไม่ทุกไม่ได้รับทุกคนนะคะคุณผู้ชม ได้เฉพาะคนที่แจ้งเก็บเกี่ยวในช่วงวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด เมษายน ซึ่งส่วนมากจะเป็นพี่น้องเกษตรกรชาวนาทางภาคใต้งวดที่ ยี่สิบหก เนี่ยจ่ายเงินชดเชย สอง ชนิดข้าวได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบสองบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็ชดเชยอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบสาม สตางค์ ส่วนข้าวเปลือกปทุมธานีค่ะ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบหกบาทแปดสิบสี่ สตางค์ ชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ หกสิบสามบาทสิบหก สตางค์ วันนี้ธกสนัดจ่ายโอนตรงเข้าบัญชีให้ กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะกลุ่มที่สองค่ะ พี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศนะคะ ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสาม คนวันนี้มีการจ่ายเงินโอนตรง เข้าบัญชีให้แล้ว ค่าป่วยการ หนึ่งพัน บาท สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดหลายคนก็สอบถามเข้ามาหลายคนก็ทราบแล้วแหละว่าเงิน สองพัน บาทจะจ่ายเมื่อไหร่ เป็นปีงบประมาณที่ตั้งไว้ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงจะได้รับการโอนเงินนะคะ แต่วันนี้เงินค่าป่วยการ หนึ่งพัน บาทเข้าแล้วกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ และจะได้เฮไหมนะคะ รับเงินก่อนสงกรานต์นี้ล่าสุดผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย ออกมาแจ้งข่าวดีในการรับเงินก่อนสงกรานต์ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ขึ้นทะเบียนไว้ แล้วก็เข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราในเฟสที่สี่ ซึ่งวันนี้ สิบสอง เมษายน คาดการณ์ว่าธกสจะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชี ตั้งแต่เวลา สิบสาม นาฬิกาเป็นต้นไปเช็คสิทธิ์การโอนเงินได้นะคะ จะจ่ายจริงโอนจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับทางธนาคารธกส แต่พี่น้องเกษตรกรใช้คำว่าทยอยโอน ซึ่งจะไม่ได้รับพร้อมกันทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงิน นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ